ขอเข้าเรื่องเลยนะ เรื่องแน็กน้องชาย
ฮะ
เรื่องแน็กน้องชาย
อ๋อน้องแน็ก
ใช่
มันไม่ได้ติดต่อแน็กเลย
นั่นแหละ
มันไม่ มันติดต่อแน็กมาแบบว่าโอ้โห4-5 เดือนแล้วมั้งคะไม่ติดต่อแน็กไม่ได้เลยตอนแรก เขาบอกว่า แน็ก ไม่ได้รับอ๋อพยายามติดต่อไปเพราะมีลูกค้าติดต่อรีวิวมาอะไรเงี้ย ติดต่อมาแล้วพยายามติดต่อแน็กหลายเดือนมากแต่ถ้าสมมติคุยเรื่องอื่นน่ะตอบแต่สมมติคุยเรื่องงานเขาจะไม่ตอบ
เป็นแอบเป็นห่วงไหม
เป็นห่วงตลอดกันอยู่แล้วหมายคนเคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆอะเนาะแล้วก็แบบว่าถ้าสมมติไม่ได้เจอกันมาว่าไม่ได้เจอกันเกือบครึ่งปีแล้วมั้ง
อืม
ไม่ได้เจอเลยอะนะแล้วก็
แล้ว
ไม่ได้คุยโทรศัพท์กันเลยเกือบครึ่งปีแล้ว
ยิ่งข่าวที่ออกมามัน sensitive มากเลยพี่มดดำพยายามจะคุยกับเขาไหมคะ
กับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อเขาไม่ได้
อืม
มันติดต่อเขาไม่ได้ที่คุยนั่นคือคุยกับพี่ปูถูกต้องแบบก็ได้รู้ก็รู้เรื่องราวจากพี่ปูนั่นแหละว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างที่แน็กพูดในไลฟ์วันนั้นบอกว่ายังไม่ได้คุยกับพี่มดเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่แต่มาคุยกับพี่ปูจริง
คือเรามองเรื่องนี้ยังไงคะในฐานะก็สนิทกับแน็กเหมือนกันปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพี่น้อง
มันเป็น ไม่ใช่เป็นเรื่องครอบครัวบางทีเราก็ ไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะเพราะว่าเป็นเรื่องของแต่เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเพราะว่าได้ข่าวว่า แน็กไลฟ์ถึงสว่างเลยเหรอ
อืม
ใช่ป่ะ
เออ
เห็นก็บอกว่าไลฟ์ถึงสว่างเลยอะไรเงี้ยนอนบ้างเปล่าไม่รู้
แต่การทำหน้าที่พิธีกรของพี่มดลำบากใจบ้างไหมคะที่ต้องรายงานข่าว
คนใกล้ชิดคนสนิท
ทุกมุมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งนั้นเลย
ก็ บางทีมันก็ได้ทำไงอ่ะไม่ให้อ่านก็ไม่ได้อ่ะเนาะ
เออ งานเรา
อืม
แต่ก็จริงๆถ้าตัวมัมเองพูดจริง เราต้องรอฟังแน็กพูดบ้างหรือเปล่าเพราะว่าณตอนเนี้ยเราฟังทางพี่ปูถูกต้องไหมแ
อ่า
อืม
ต่ทางแน็กจริงๆแล้วว่า
เป็นยังไง
เขายังไม่ได้พูดเลยถูกต้องป่ะ
เออ
แม้กระทั่งเขาโดนข่าวมาเยอะมาว่าตัวน้องเองเป็นคนที่เสพข่าวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รอน้องพูดดีกว่าไหมจะดีที่สุด
เออ การ
ตอนที่มดดำสอบถามทางปูอะค่ะแล้วเรามารายงานข่าวเลยมี feedback จากทางแน็กกลับมาบ้างไหมว่าแบบ
ไม่มีเลย
นำเสนอ
ก็คือพยายามผู้นำโทรไปหาด้วยซ้ำไปยังว่าไลน์ไปยังไม่อ่านเลยอ่ะ
อืมการที่แน็กเงียบขนาดนี้มัน
ไม่รู้
ผิดปกติไหมครับพี่มดกลัว
อ๋อไม่ผิดปกติค่ะ
คือเป็นอย่างนี้
อยู่แล้ว
คือปกติอ่านแต่
<laughs> ชี้อย่างนี้เหรอใช่
ไม่ตอบหรือว่าไม่อ่านเลย
ปกติ
ไม่อ่าน
ปกติบทเขาจะโผล่เข้ามาเขาก็จะโผล่มาเองบท
อย่าง
อ๋อ
คืออย่างตัวมะดำเองกับแน็กมันไม่ใช่แบบเพิ่ง5 ปี 10 ปีอะเนาะ
มันนาน
มะดำว่าตั้งแต่อายุแน็ก11 12อ่ะ
อ่า
อืม
แต่เคสนี้ก็คือรอเวลาให้เขาออกมาเอง
มะดำว่ารอน้องออกมาพูดดีกว่าใช่ป่ะเพราะว่ามะดำว่าทุกคนเขาก็มีปัญหา
อืม
ไม่รู้ใช่ปัญหาหรือเปล่าถูกต้องป่ะแต่เป็นปัญหาระหว่างที่เขาเคยไป ทำงานด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่บางคนจะแบบอาจจะมองว่าเอ้ยมดดำเข้าข้างฝั่งปูฝั่งอะไรมากกว่าแน็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเรามองเรากลัวไหม
ฮะเข้าข้างฝั่งปู อ๋อไม่มีทางอะค่ะไม่กลัวเพราะว่ามันตัวเราไม่ได้เป็นตัวตัดสินอะไรอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะทุกอย่างมันก็
ว่าคนจะเข้าใจว่าแบบ เออ
เหมือนกับว่า เรารู้จักเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่แน็กทำงานกับปู
อืม
ก็ต้องติดต่อผ่านงานปูอยู่แล้ว
อ่า เราก็เลยคุยกับทางเยอะกว่า
ปูก็เคยทำงาน
อ่า
ด้วยกันกับเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครเข้าข้างฝั่งไหนมากกว่ากันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราอะถูกต้องไหมล่ะมันเป็นเรื่องของเขาอะ
แต่เป็นตัวกลางได้ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าจะ
อ่ะ
เป็นกาวใจอย่างเงี้ยได้ไหม
เชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่รู้
คงไม่ต้องกล่าวถึงเวลาเขาไม่นำว่าถึงเวลาเขาพูดของเขาเองได้
เออ
ถูกต้องป่ะเพราะว่าเอาจริงคือปูเองก็ทำงานกับพี่สาวน้องแน็กใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่
เขาก็ยิ่งใกล้กว่าเราหรือเปล่า
อืม
ถูกป่ะ
อย่างทั้งสองฝ่ายออกมาแถลงแล้วมันสวนทางอ่ะพี่มดมันยังไง
ให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
ข้อมูลมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องแน็กยังไม่ได้แถลงเนาะ
ไอ้ที่
ไลฟ์สั้นๆน่ะเขาออกมาโพสต์สั้นๆน่ะ
ที่โพสต์
เขาโพสต์ว่าไงคะ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องของชี้แจงเรื่อง ยอมรับว่ามีปัญหากันจริงแยกกันจริงเรื่อง
เรื่องภาษ
เรื่อีงเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เงินเรื่องภาษีต้องเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรื่องภาษีก็ต่างคนก็ต้องก็เรื่องของเขาอะมั้งคะเพราะว่าตอนที่เขาทำธุรกิจเราก็ไม่ได้ไปได้อะไรเขาเราก็ถือเป็นลูกค้าคนหนึ่งอะเนาะ
อืม
ที่แบบว่าให้น้องไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คงไม่ ได้เป็น โอ้
เพราะตอนนี้มีข่าว
เราไม่ได้พ่อไม่ใช่แม่
แม่ตอบไม่ไปแม่ตอบไม่ถูกแล้ว
จริง มันไม่ใช่พ่อคือเอาจริง
ค่ะ
อย่างเดียวเลยคือก็ต้องรอฟังน้องว่าน้อง
เออ เออจริง
แน็กพร้อมที่จะพูดเมื่อไหร่มากกว่าเพราะว่าคนคนนี้มันรับรองเลยว่า
อ่า คือเออ
จิตใจเขาอะไม่เป็นคนจิตใจดีอะ
อ่าใช่
กล้าพูดได้เลยว่าแน็กเป็นคนที่จิตใจดีมากแล้วก็อย่างที่สองคือ
อ่า
มันไม่ได้เป็นคนที่ออกมาพูดอะไรเรื่อยเปื่อยอะถูกต้องป่ะ
อ่า แต่คือ
อย่างแน็กถ้าสมมติที่สุดจริงมันเชื่อว่าแน็กออก
แต่คือช่วงหลังเนี่ยจะโดนแบบหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยพี่มดในฐานะที่เราเป็น คนสนิทนะเนาะ
ก็ติดต่อไม่ได้จะให้กำลังใจยังไงอะ
จริง <laughs> ไม่รู้จะแนะนำยังไงด้วย
แต่
จริง
เออ
ว่ายืนยันนะคนถล่มแน็กเยอะอย่างเงี้ยพี่มดยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วแน็กเขาก็มีมุมที่แบบว่า
เออ
มันว่าอ๋อ เขาเป็นมุมที่แบบว่าเราเข้าไม่ถึงแน่ๆแล้ว
เออ
อ่า
กล้าการันตีว่าแน็กไม่ได้เป็นคนที่คิดร้ายกับใคร
อ่า
แต่เขามีโลกของเขาอะเขาไปมีเขามีโลกที่สามารถแบบว่า
อืม มีสเปซอย่างเงี้ยเหรอพี่มดเออสุดๆอ่า
โอ้โห มดดำกับเขาคือ ทะเลาะกันมาหนักกว่านี้เยอะแล้วค่ะ
เออ
อย่างเช่นวันหนึ่งคือแบบโอ้โหดาราประเทศจีนเอาเงินมาเพื่อที่เอาไอ้แน็กเล่นหนังแบบว่าเอาเงินมาอยู่นะอีแน็ก
อ่าอ่า ไม่เล่น
เงินเป็นสิบสิบละแล้วย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วด้วยนะเงินเป็นสิบสิบละผมไม่ไปครับเอาอีนี่เรากูคุยมาตั้งนานมึงไม่ไปเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่ง เขามีอะไรที่
เข้าไม่ถึงใช่ไหมไม่เข้าใจ
เขาไม่ถึง
เขาเป็นตัวเขาเอง
เป็นตัวของเขาเอง
ยิ่งกว่าเข้าไม่ถึงอีก
เขา
แต่ยืนยันว่า
เข้าไปเห็นเหรอครับแม่
เออ
มันสามารถอยู่กับหมากับแมวได้อะแต่มันไม่สามารถตอบไลน์มดดำได้อะ
อ่า
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันบานปลายถึงขั้นมีข่าวว่าจะฟ้องพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอ
มันบานปลายไปเยอะมากเลย
มองว่าอย่างเดียวต้องรอแน็กออกมาพูดพวกเราอาจจะฟังเพราะว่าพี่ปูมันออกมาแถลงข่าวของมันแล้วใช่ไหมล่ะ
ชี้แจงละ
พี่ปูมันออกแถลงข่าวทาง Facebook
อืม
ก็แต่แน็กเขาก็ยังไม่เคยออกมาพูดอะไรหรือเปล่าถูกไหมล่ะเราก็ต้องรอฟังทางแน็กด้วยแล้วจริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นปัญหาคนเคยร่วมงาน คนเคยร่วมงานกันมาเนาะ
อืมแต่เราก็ไม่คงไม่อยากให้มันใหญ่โตเนาะพี่มด
ไม่มีใครอยากให้ใหญ่โตร่วมเชื่อว่า
ก็อยากหาทางให้เขามีทางออกที่ดี
อยากให้ ลงที่ดี
เราหาทางออกให้ตัวเราเองก่อนดีกว่าไหมอย่างแรกคือติดต่อเขาให้ได้ก่อนยอมรับจริงติดต่อไม่ได้ที่จะโทรหาแม่ว่ะลืมไปปกติก็
ติดต่อมาออกแฉบ้างไหมคะ
ตอนแรกติดต่อมาค่ะตอนแรกจริงๆก็เขาก็แต่ตัวเขาเองเวลาแน็กพูดว่าเขาไม่รับงานอ่ะ
อืม อ่า
คือไม่รับจริงๆนะ
คือไม่รับจริง
คือไม่ใช่แบบไม่รับงานแอ๊บนะ
ๆเออไม่รับจริง
คือไม่รับคือเอาเงินไปก็แค่นั้นแหละจริงๆ
อืม
เขาไม่รับจริงๆนะ
อืม
คืออย่างเนี้ยอย่างตัวที่มา ติดต่อไปเนี่ย
อืม
เป็นของบริษัทใหญ่ เอเจนซี่ใหญ่เลยอ่ะ
อืม
จ้างไลฟ์หลักล้านนะเขาไม่รับก็ยังไม่ตอบอ่ะ
อืม
ขนาดเราเขียนไปแน็ก งานไม่ใช่หลักแสนนะ
อ่า
งานหลักใหญ่นะรับหน่อยไหมอะไรเงี้ยมันยังไม่ตอบเลยเอ้าจะนับภาษาแล้วลองเป็นเรา300,000เราก็รีบรับแล้วเนาะ
ถ้าบอกผ่านพี่แน็กได้ค่ะ
อะไร
ผ่านตรงนี้ค่ะพี่แน็ก
บอกผ่านสื่อเผื่อแน็กได้ดู
รับสายรับสาย
เผื่อ
เห็น
หน่อยนะ
รับสายหน่อย
บางผ่าน
รับสาย
เผื่อแน็กฟังพี่มดอยู่ตอนนี้
มาออกแฉหน่อย
ก็คือเป็นกำลังใจให้น้องแบบออกแฉน่าจะมาอยู่แล้วค่ะแต่คราวนี้เขาจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
อ่า
อืม
เพราะตัวเวลาที่มดดำโทรไปทีเดียวเขาก็ เป็นเขาน่าจะเป็นดาราที่มาออกแฉบ่อยที่สุดแล้วมั้งคะ ใช่ไหม
อืม
เออเออเออ
แต่นี่จริงๆยอมรับตรงๆว่า5 เดือน6 เดือนมันติดต่อไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้โทรไปก็
ก็เดี๋ยวรอเวลาเขาเอง
ติดต่อโทรไปละส่วนใหญ่เราไลน์ไง
ไม่ได้ อ๋อค่ะ
ก็ไม่ตอบถ้าสมมติเรารู้ว่าถ้าสมมติไลน์ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับอยู่ดีอ่ะ
อืม
บอกผ่านสื่อเลย
คิดถึงน้องจบ
เออ
ก็ไม่ได้มีอะไรอะฮะก็
เออ
จ้ะ
อย่างที่บอกอยากให้คนฟัง รอฟังจากปากแน็กดีกว่าอย่าเพิ่งไปคิดกันเองแล้วก็ยังมั่นใจในตอนนี้ว่า แน็กไม่ได้เป็นคนที่ร้าย
อืม
อืม
แล้วเป็นคนที่จิตใจโคตรดีด้วยซ้ำไปแ
อืม
ค่ะ
ต่ขณะเดียวกันโลกส่วนตัวของเขาอะ เขาก็ ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้อะเนาะ
อืม
อืม
อ่า
โอเคค่ะอีกเรื่องค่ะพี่มด
โอเค อีกเรื่องหนึ่งเห็นไปคอมเมนต์ในโพสต์ของพี่อั๋นเรื่องแบบ
มีน
สงสารเห็นใจพี่แซมนะอะไรเงี้ยเรื่องคดีที่เพิ่ง
แซมอ่า อืม
ตัดสินซึ่ง สั่งไม่ฟ้องไป
ไม่มาคุยกับพี่อั๋นอยู่แล้วฮะ
เรามี มุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
มองไม่มีอะไรอะฮะก็คือเอาง่ายๆคือดีใจกับพี่แซมดีใจกับมีนเนาะ
เออ
ก็ไม่มีอะไรอะ
มันตอนนี้มันเป็นการถกตอนนี้มันเป็นการถกกันพี่มดว่าการเข้าไปอยู่ก่อนที่จะตัดสินกับการที่แบบว่า
ให้ประกันตัวออกมาสู้
เอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันก็ต้องรวมพูดถึงภาพรวมอะ
คดี
อ่า
เพราะณวันนี้แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งอย่างตอนนึงมันก็คิดว่าช่องวันก็ตัดสินใจทำถูกนะที่แบบว่า
ค่ะ
ออนละครต่อ
ไม่ ที่ยังออนละครต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ไม่ใช่เฉพาะพี่แซมอย่างตัวมดดำเองกับพี่แซมอย่างเงี้ย
อืม
มดดำว่าสนิทมันเป็นคนที่สนิทกับพี่แซมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มีนอาจจะไม่ได้สนิทนะคะ
อืม
ก็มั่มเชื่อว่าวันที่ตกใจ อยู่แล้วแล้วก็ เฮ้ยเหรอพี่แซมแบบว่าอย่างที่พิมพ์ไปคือประคองชีวิตมาทั้งชีวิตแล้วต้องมาโดนเรื่องอะไรอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองค่ะแต่ก็มันก็ต้องกลับไปพูดกันใหม่ว่า วันนี้เขาก็ยังไม่ พ้นเต็มตัวก็ต้องรออีก 30 วันถูกต้องไหมล่ะ
ได้ก็ต้องรอ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ใช่อะไรอะค่ะก็ดีใจเวลาที่แบบ เห็นใบเตยเห็นพิงกี้คนรู้จักเราอะ
คนรู้จัก
เหมือนเราแสดงความเห็นในฐานะคนสนิททั่วไป
แค่นั้นเองไม่เคยมีอะไรมากกว่านั้นเลยค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้ให้กำลังใจพี่แซมทักไป
พี่มด
ยังไม่ได้ทักเลยค่ะ
อืม
ยังเลยค่ะมาว่าเขาน่าจะอยากจะอยู่กับครอบครัวเขามากกว่าเนาะ
พี่มดดำมองเรื่องของโอกาสยังไงบ้างคะสำหรับเคส
มันว่ามันต้องการทบทวนอะ
อืม
บางทีคนเราวันนี้คือ เวลาเขาโดนทีอะเรามั่มเชื่อว่านักข่าวเอง
เข้าใจ
ก็ซึมอะถูกต้องไหมอะคนที่ถามมาดำอยู่ ก็ซึมแล้วก็ตกใจถูกต้องไหมแต่วันนี้เราก็โล่งใจดีใจที่เขาออกมาอย่างน้อยเราก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ๋อแตงโมอ๋อประเด็นแตงโม
ตอนนี้ อ๋อ
จะงออะไรอีกอะ
เขา
กูไม่
จะรื้อ
ที่เขารื้อคดีจะมีการจำลองสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
กับคดีเนี้ย
ให้แซนตอบไหม มันก็เป็นผู้ติดตามแล้วกันค่ะขอดูเป็นผู้ติดตามเพราะว่าเห็นมิสแกรนด์มากันเยอะเนาะ
ติดตามข่าว ติดตามข่าว
เนาะเนาะ
ตามมารายงานข่าวค่ะ
ว่าจะยังไง
ค่ะ
ค่ะพี่มดโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ